Hello Chic, where are you going? Where are you going? Look at her new boot. So cute. Where are you going, Chick? สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โรสกับลูกก็จะไปตลาด Albertsons กันนะคะ โดยขึ้นรถบัสกันไปนะ เดี๋ยวจะมีคนงองแงกลางทางถ้าเดินนะคะ เดี๋ยวจะได้แบกกัน เดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสกันเลยนะคะ ชมวิวบรรยากาศข้างทางไปด้วยนะ บ้านโรสอยู่ไม่ไกลไปรษณีย์นะทุกคน เดินออกมาไม่ถึง5 นาทีก็จะเจอไปรษณีย์นะ ก็ให้ดูไปด้วยนะคะ บรรยากาศแถวบ้านโรสนะ อยู่ในตัวเมืองนะคะ ก็จะมีที่ล้างรถ อันนี้เป็นถนนหลักนะ อยู่ไม่ไกลนะคะ ออกจากไปรษณีย์ไม่ถึง5 นาทีนะ ที่ให้ดู รถบัสนี้ก็จะหมดเวลา6 โมงเย็นถึง7 โมงนะคะ7 โมงก็1 ทุ่มเนาะ ก็ แล้วตรงนู้นนะคะ ที่มีรถจอดเยอะๆตรงฝั่งตรงข้ามนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะคะ บ้านรถอยู่ไหล่เขา ตรงนู้นนะคะ ตรงข้ามก็จะเป็น Child Care Center นะ อยู่ไม่ไกลนะคะ ศูนย์ เลี้ยงเด็ก กับบ้านโรส เนี่ยค่ะ ถ้าสามีโรสนะ เขายอมจ่ายเงินให้โรสทุกวันไปทำงานนะ เนี่ยค่ะ ลูกมาเลี้ยงไว้ที่นี่ แล้วเลิกงานมาก็มารับลูกแล้วก็กลับเข้าบ้าน แกไม่ยอมนะ ยังไงก็ไม่ยอม ถัดมาจากศูนย์เลี้ยงเด็กนะทุกคน ศูนย์เลี้ยงเด็กตรงนี้ ถัดมาจากศูนย์เลี้ยงเด็กเห็นไหมตรงนู้นธงชาติ ก็จะเป็น สถานีตำรวจ นั่นนะคะ เป็นสถานีตำรวจเนาะ Public นะ High Department นะคะ Police Department ตัวนี้ตัวใหญ่นะคะ เวลาสามีโรสมาขอใบรับรองความประพฤติตอนที่ว่า K1 วีซ่าแกก็มาตรงนี้ละค่ะ มาขอใบรับรองความประพฤติ เพราะว่า แก โดนขับขี่ความเร็วนะคะ จับความเร็วเนาะตั้งแต่อายุ 18 ปีนะคะ แล้วตรงไฟแดงตรงนู้นนะคะ จะเป็นป้ายรถเมล์โอเคนะคะทุกคนก็ไม่ได้นั่งรอรถบัสนะ
ท้ายแล้ว
เพราะว่า ลูกไม่ยอมนั่ง เดินอย่างเดียว นะคะ Go, go. Let's go. อาการออกแล้วนะทุกคน อาการออกแล้ว คนขี้เกียจเดินนะคะ เพราะว่า เหมือนห้องเช่านี้จะเป็นห้องคนไทยอะ มีโหระพา มีผักไทยสารพัดเลย ช่วงนี้5 โมงเย็นนะทุกคน รถก็จะขับไวมาก เพราะว่า โรงเรียนเลิกบ่าย 3เนาะ ถ้าโรงเรียนเขาก็จะขับช้า แต่ถ้าโรงเรียนเลยเวลาโรงเรียนเลิกแล้วอะเขาจะขับไว นู่นจะเป็นโรงเรียน high school นะคะ เรามาถึงตลาดกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูผักสลัด สแกนที่ตู้โน้นนะได้ของมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ 25 26 เหรียญนะคะ เราก็ใช้บัตรนั้นนะคะ ที่เราไปรับวัคซีนมานะ แล้วเขาจ่ายให้100นะคะ มันได้จริงนะคะ รถบัสมาแล้วนะคะทุกคนขึ้นรถบัสแล้ว นี่คือ บัสแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าบ้านทางโน้นเนาะ ค่ะ เมลีน่านั่งรถบัสครั้งแรกนะคะทุกคน หน้าเหลอเลย เราก็ลงจากรถ บัสนะทุกคน ก็ จะกลับเข้าบ้าน นะแล้วตรงนู้นก็ไปรษณีย์นะคะ เราก็จะเดินกันเข้าบ้าน ไม่ถึง5 นาทีค่ะ แต่คนเนี้ยจะทำให้เรานานถึง5 นาที หรือมากกว่า5 นาที กินป๊อกกี้ไปด้วยนะคะ ซื้อป๊อกกี้ให้เขา เขาชอบกินสาหร่าย แต่ว่ามันไม่มีสาหร่าย สาหร่ายมันหมดเกลี้ยงแผงเลยก็เลยได้ป๊อกกี้ให้เขา เราก็จะ เนี่ยค่ะ ทุกคน เดินเหยียบขี้หมาไปด้วยนะคะ คนเนาะ Oh. How you feel with the new boot? It's good? It's good? ทุกคน ไม่มีใบขับขี่ก็ต้องขึ้นรถบัสเอาเนาะ แล้วก็ เมื่อไรได้ใบขับขี่ก็ไม่ต้องขึ้นรถบัสแล้วค่ะ ไม่ต้องเดินแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นเราก็ถึงบ้านกันแล้วนะทุกคน ยังกินอยู่นะ เพราะว่ารถบัสหมด6 โมงถึง1 ทุ่ม ก็เราถึงบ้านกันแล้ว ก็นั่งรถบัสไวหน่อยนะทุกคน ขาไปนี่ นางไม่ยอมนั่งรถบัสเพราะว่ารถบัสมันช้าไง นางก็เดิน นั่งไปด้วย แล้วก็เดิน แล้วก็คลานไปด้วย สุดท้ายแล้วเราต้อง อุ้มเขา พออุ้มเขาไปได้ประมาณ5 นาทีเขาก็ขอเดินอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยให้เขาเดิน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะทุกคน ที่เนี่ยพระอาทิตย์ตกดินไว6 โมง ครึ่งก็จะตกดินแล้วนะพระอาทิตย์เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว สามีรถยังนั่งทำงานอยู่เลยนะ อยู่ที่ทำงานอะโทรมาเนี่ย ยังทำงานอยู่เลย นั่ง ไอรีวิวคอมเมนต์รีวิวของลูกค้าของเขาอะที่เขาซื้อสินค้าไปแล้วเขาก็ มานั่งแบบ ตอบรีวิวให้กับลูกค้า customer เขาตัวนี้ ลูกก็นั่งอยู่ข้างๆนะคะ เรามาถึงกันแล้ว ถ้าเกิดว่าจะรอสามีเนี่ย นานค่ะ นะบางทีเขากลับมาถึงบ้านทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย ทำเอาโล่นะคะ งานหนักกว่าเดิมเป็นลูก น้องเขายังจะดีกว่ากลับบ้านตรงเวลานะ เป็นหัวหน้านี่แบบว่าออกบ้านแต่เช้า กลับถึงบ้านก็ทุ่มสองทุ่มกลับมาแกก็มานั่งเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย แล้วแกเรียนออนไลน์แกเรียนจนถึงตี 1ตี 2เลยนะทุกคน เพราะว่าแกต้องทำข้อสอบใช่ไหม ตามเวลา ที่แกนั่งทำข้อสอบอะนะก็ ตี 1ตี 2เงี้ยแล้วก็มาเรียกให้รถอะไปฉีดยา ให้แกฉีดอินซูลินแล้วแบบ แล้วไม่มีเวลาที่แบบว่าจะนอนพักเต็มที่เลยนะ แล้วก็ตื่นมาตี 4นะ ตี 5อย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเปลี่ยนเวลาให้แกทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้ว เพราะว่าแกจะต้อง standby เพราะถ้าเกิดว่าเครื่องจักรมันพังอย่างเงี้ย แกก็สามารถที่จะไปซ่อมเครื่องจักรได้เลยทันที เขาก็เลยให้แก standby จันทร์ถึงศุกร์คนเดียวนะ เนี่ยค่ะ ก็แกก็ต้องตื่นตี 5นะรถก็ตื่นมาพร้อมแกตี 5อย่างเงี้ยแบบเวลานอนไม่พอแล้วลูกแบบตื่นทั้งคืนอย่างเงี้ยแล้วแบบ พ่อกำลังจะหลับพ่อกำลังจะนอนอย่างเงี้ยลูกตื่นมามากินนมอย่างเงี้ยทุกคนแล้วตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้หลับแล้ว พอแบบลืมตาขึ้นมาแบบอ้าว สามีอาบน้ำแล้วเหรอทำกาแฟแล้วเหรอเราต้องแบบรีบมาตั้งโต๊ะกับข้าวให้แกอย่างเงี้ย เออรีบมาทำกับข้าวกล่องให้แกไปทำงานอะโอ้โหแบบ ถ้ารอแก จะไปตลาดเงี้ยให้แกขับรถให้อะ คงไม่ได้อะถ้าเราสามารถไปเองได้ไปเองเลยนะคะทุกคน ถ้ารถมีรถบัสวิ่งผ่านหน้าบ้านอย่างเงี้ยไปเองเลยนะ ค่ารถบัสก็แค่1 ดอลเองไปกลับก็2 ดอลใช่ไหม แล้วก็รอแค่บัตรเขียวเท่านั้นแหละทุกคนพูดแล้วพูดอีกเนาะ ที่จะเอาใบขับขี่เนี่ยรอแค่บัตรเขียวอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ไม่อยากที่จะเดินไปแล้วนะบางทีแบบมีเด็กวัยรุ่นเดินมาขอเงินเราอย่างเงี้ย ก็ยังเจอนะเมื่อกี้อะรถเดินไปเขาเดินมาขอเงินเราแบบมีเงินให้เขาไหมเขาจะนั่งรถบัสกลับไปบ้านเขา อยู่ไกลอย่างเงี้ยเขาใช้เงินหมดเขาบอกรถ แล้วก็ส่ายหัวแล้วก็ไม่ให้เนาะแล้วกลัวแบบมันไม่ใช่อ่ะกลัวเด็กแบบอยู่แถวๆเนี้ยแล้วมาถามหลอกเอาเงินอย่างเงี้ยก็จะมีวัยรุ่นเดินกันเยอะแล้วแบบเราก็กลัวนะถามว่ากลัวไหมกลัวนะเพราะว่า เราไม่ได้นั่งรถบัสขนาดนั่งรถบัสเรายังกลัวเลยใช่ไหมนั่งรถบัสเราก็นั่งอยู่ข้างหลังคนขับนะเพราะว่าเรากลัว แล้วแบบ ก็ถึงบ้านปลอดภัยนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ พี่ดำขับรถผ่านนะคะแล้วยกมือให้ ยกไม่ได้นะคะเพราะว่าโทรศัพท์จะทิ้งโทรศัพท์ซักก็ยังไงอยู่นะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเนาะ